สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นตารางเงินเข้าในบัตรคนจนประจำเดือนสิงหาคม 65 นะครับเงินเข้าวันแรกนะครับก็จะเป็นวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม 2565 จะมีโอนเงินทั้งสิ้นก็คือ 4 รายการนะครับรายการแรกนะครับก็คือค่าโดยสารรถสาธารณะ500 บาทกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ค่าโดยสารรถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือรถเมล์ขสมกและรถไฟฟ้า500 บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งได้รับเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนในกรุงเทพแล้วก็ 6 จังหวัดปริมณฑลได้แก่นนทบุรีปทุมธานีอยุธยาสมุทรปราการสมุทรสาครและนครปฐมค่าโดยสารบขสนะครับหรือรถทัวร์บขส500 บาทต่อคนต่อเดือนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธินี้ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่จะต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดโดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารบขสและก็ค่ารถไฟ500 บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดโดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประจำตัวประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารรถไฟต่อมานะครับก็เป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG ของเดิมนะครับ55 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนแล้วตอนหลังก็เพิ่มเป็น100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนนะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมไม่ได้โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา 3 เดือนแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดโดยวงเงินนี้รัฐบาลได้อนุมัติให้เพิ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนจนถึง 30 กันยายน 2565 ความจริงแล้วนะครับวงเงินนี้จะต้องลดลงไปเหลือ 55 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนนะครับแต่ปรากฏว่าทางครม.ก็ได้มีการเคาะวงเงิน 100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนออกไปอีก 3 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นวงเงินนี้ก็เลยจะมาสิ้นสุดในวันที่ 30 กันยายน 2565 นะครับถ้าหลังจากนั้นรัฐบาลไม่ได้มีการต่ออีกก็จะกลับไปเหลือ 55 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนนะครับสิทธิ์ต่อมานะครับก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200 และ 300 บาท กดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรซึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธินี้ทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดสำหรับผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือ 300 บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่มีรายได้ตั้งแต่ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือ 200 บาทต่อคนต่อเดือนสิทธินี้นะครับจะใช้ได้เฉพาะที่ร้านธงฟ้าหรือ ร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนะครับจะไปใช้ที่ร้านคนละครึ่งหรือร้านเราชนะพวกนั้นไม่ได้นะครับสำหรับวงเงิน200กับ300นี้นะครับวงเงินต่อมานะครับก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม LPG จากปตท.นะครับจำนวนเงิน100บาทต่อคนต่อเดือนวงเงินนี้นะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับแล้วก็สะสมก็ไม่ได้สิทธินี้เฉพาะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารโดยวงเงินนี้รัฐบาลได้อนุมัติให้ใช้ได้ตั้งแต่วันที่1เมษายนจนถึง30กันยายน 2565 วันต่อมานะครับก็จะเป็นวันจันทร์ที่15สิงหาคม 2565 นะครับจะมีเงินโอนทั้งสิ้นจำนวน1รายการนะครับก็คือเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมจำนวน50แล้วก็100บาทต่อคนต่อเดือนสิทธิ์นี้นะครับสามารถกดเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมได้ด้วยนะครับนี่นะครับสิทธิ์ไหนถ้าเกิดว่ากดเป็นเงินสดได้โดยปกติแล้วก็จะสะสมได้นะครับท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่าเงินมันจะหายนะครับมีจำนวนมากนะครับถามผมว่าบัตรเสียบัตรหายหรือบัตรอยู่ที่คนอื่นเอาไปนะครับกว่าจะไปทำใหม่หรือกว่าจะได้รับบัตรมากลัวว่าวงเงินนี้จะหายไปนะครับถ้าเป็นวงเงินที่ผมบอกว่าเป็นเงินสดแล้วก็สะสมได้นะครับท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่าวงเงินมันจะหายนะครับให้ท่านไปดำเนินการออกบัตรใหม่หรือไปดำเนินการเอาบัตรกลับมาจากผู้ที่ครอบครองนะครับได้ช้าได้เร็วไม่สำคัญนะครับเงินในบัตรก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเห็นหลายท่านถามผมมาในคอมเมนต์นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุครบ60ปีขึ้นไปแล้วก็ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติม50และ100บาทผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือ100บาทต่อคนต่อเดือนผู้ถือบัตรที่มีรายได้ตั้งแต่ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือ50บาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับ600ถึง 1,000 บาททุกวันที่10ของเดือนโดยมาตรการนี้จะมีตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 แล้วก็วันต่อมาที่จะมีเงินเข้านะครับก็คือวันพฤหัสบดีที่18สิงหาคม 2565 จะมีเงินโอนทั้งสิ้นจำนวน2รายการนะครับรายการแรกก็คือค่าน้ำประปาฟรีจำนวน100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกดเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมได้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและใช้น้ำประปาในรอบเดือนกรกฎาคมดังนี้ต้องเข้าเงื่อนไขทั้ง3ข้อนะครับก็คือจะได้สิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีกรณีที่ใช้ไม่เกิน100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน2นะครับก็คือส่วนที่เกิน100บาทแต่ไม่ถึง315บาทต้องชำระด้วยตนเองอันนี้หมายถึงเฉพาะส่วนที่เกิน100นะครับส่วนที่ไม่เกิน100ก็ยังใช้ฟรีอยู่นะครับแต่ถ้าหากว่าใช้เกิน315บาทนะครับผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าน้ำเองทั้งหมดหมายถึงว่าไอ้ส่วนที่ไม่ถึง100นะครับก็ต้องจ่ายเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะครับเกิน315บาทไม่ได้นะครับถ้าเกิน100บาทยังได้โปรโมชั่นอยู่นะครับแต่ถ้าเกิน315บาทนี้ไม่ได้โปรโมชั่นแล้วนะครับเรียกว่าจ่ายเต็มๆนะครับเมื่อบิลค่าน้ำประปามาผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่18สิงหาคม 2565 สิทธินี้ไม่สามารถใช้ได้กับประปาหมู่บ้านอบต.หรือเทศบาลรายการที่ 2 ของวันที่ 18 สิงหานะครับก็จะเป็นค่าไฟฟ้าฟรีจำนวน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกดเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมได้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใช้ไฟฟ้าในเดือนกรกฎาคมดังต่อไปนี้นะครับคือจะได้ค่าน้ำค่าไฟนะครับท่านต้องทำภารกิจให้สำเร็จก่อน 1 เดือนนะครับก็คือถ้าท่านจะใช้น้ำหรือไฟฟรีในเดือนสิงหานะครับในเดือนกรกฎาคมท่านต้องทำตามเงื่อนไขนะครับกรณีใช้ไฟฟ้าก็จะมีเงื่อนไข 3 ข้อเช่นเดียวกันนะครับก็คือจะได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือนติดต่อกัน 3 เดือนเงื่อนไขต่อมานะครับก็จะเป็นได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีเกิน 50 หน่วยต่อเดือนแต่ไม่เกิน 315 บาทเงื่อนไขต่อมานะครับถ้าเกิน 315 บาทผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดค่าไฟฟ้านี่ง่ายนะครับจำ315 บาทไว้นะครับเรียกว่าถ้าไม่เกินก็คือใช้ไฟฟรีทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเกิน 315 บาทเมื่อไหร่นะครับก็จ่ายเต็มๆทั้งหมดเช่นกันนะครับทั้งค่าน้ำค่าไฟนะครับเขาจะจ่ายเฉพาะที่ท่านใช้จริงนะครับอย่างเช่นค่าไฟถ้าท่านใช้ไป300 บาทเขาก็จะคืนให้300 บาทนะครับเขาจะไม่คืนให้315 บาทตามตัวเลขนี้นะครับไอ้ส่วน315 บาทนี้เป็นค่าไฟสูงสุดเท่าที่เขาจะให้ได้นะครับแต่บอกได้เลยว่าน้อยคนนะครับที่จะได้ค่าไฟ315 บาทเพราะว่าตอนเราใช้ไฟเราจะไม่รู้นะครับว่าใช้ไฟไปเท่าไหร่สรุปก็คือพยายามอย่าให้มันเกินนะครับถ้าเกินก็ต้องจ่ายเต็มๆถ้าไม่เกินก็จะได้ฟรีเต็มๆเช่นกันนะครับเมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 สิงหาคม 2565 นี้นะครับสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะครับจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนนะครับสิทธิ์ค่าน้ำกับสิทธิ์ค่าไฟนี้นะครับไม่ได้เป็นสิทธิ์มาตรฐานของบัตรคนจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนแล้วสิทธิ์2ตัวนี้นะครับค่าน้ำกับค่าไฟรัฐบาลต้องมีคำสั่งให้ขยายด้วยนะครับถ้ารัฐบาลไม่มีคำสั่งให้ขยายนะครับสิทธิ์ตัวนี้มันก็จะหมดในเดือนกันยายนนี้นะครับเรียกว่าถ้าใครสมัครใหม่แล้วได้สิทธิ์บัตรคนจนนะครับจะไม่ได้สิทธิ์ค่าน้ำกับค่าไฟนะครับแต่เดี๋ยวก็ต้องดูนะครับเชื่อว่าสุดท้ายแล้วรัฐบาลก็คงจะขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะที่ผ่านมานี้รัฐบาลก็ขยายให้มาตลอดนะครับแล้วก็วันต่อมาที่จะมีเงินโอนนะครับก็จะเป็นวันจันทร์ที่ 22 สิงหาคม 2565 วันนี้นะครับจะมีเงินโอนทั้งสิ้นจำนวน 1 รายการนะครับเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน 200 บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุครบ 18 ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับ 800 บาทในทุกวันที่ 10 ของเดือนรวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนโดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการเข้าในเดือนต่อๆไปประมาณวันที่ 22 ของเดือนโดยมาตรการนี้จะมีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2564 ไปจนถึงเดือนกันยายน 2565 นะครับนอกจากนี้ในส่วนผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีแม้ไม่มีบัตรคนจนก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนเช่นเดียวกัน